คุณผู้ชมค่ะมาดูหนุ่มคนนี้กันบ้างนะคะสำหรับโป๊ปธนวรรธน์นะคะตอนนี้ออกมาอัปเดตด้วยนะคะสำหรับการถ่ายละครอยู่ ตอนนี้ก็มีละครก็คือพรหมลิขิตที่เรารอเนี่ยบอกว่าความยากง่ายมันก็ยากนะเพราะต้องเล่นเป็น 3 ตัวละคร 3 character ทีเดียว แล้วก็มุมที่น่ารักของเขาก็คือเขานี่มีการช่วยเหลือนะคะอุปถัมภ์เด็กๆ 10 กว่าคนต่อปีเลยทีเดียวนะ เป็นอย่างไรบ้างหล่อใจบุญทำงานเยอะขนาดนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังจากหนุ่มโป๊ปหน่อยค่ะ
ทำบุญแบบอื่นผมจะทำอย่างอื่นอย่างบริจาคทำทานปล่อยสัตว์หรือว่า ถวายอาหารถวายสังฆทานเพลพระอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำหมดทุกอย่างครับการศึกษา หรือว่า ทุกรูปแบบเลยครับผมก็คืออย่าง CCF เนี่ยผมก็จะทุกปีก็จะบริจาคแบบดูแลเด็ก ที่โครงการของพระเทพท่านทำไว้โหดูแลเป็นเกือบ20 ปีแล้วครับอย่างปีหนึ่ง ก็จะดูแลเด็กเกิน10 คนครับ ประมาณนั้นต่อปีไปเรื่อยๆครับ เขาก็จะส่งจดหมายวาดรูปมาขอบคุณแล้วแปะหน้า น้องๆมาว่าเป็นคนนี้นะขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขียนเรียงใช่ครับใช่ครับ จริงๆเล่น3ตัวก็เหนื่อยนะผมก็เหนื่อยอยู่แล้วแหละก็คือจริงๆคิวมันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้ารับอีกเรื่องนึงก็3 วันก็เป็นจันทร์อังคารพุธก็มันก็จะไม่มีเวลาแบบ ทำกันบ้านอ่านบทยาวมากเรื่องนี้แล้วก็พูดเยอะแล้วก็3คนพูดไม่เหมือนกันอีกพ่อพูดอย่างลูกอีก2คนพูดอีกอย่างอย่างเงี้ยอารมณ์ มันยากจริงไม่ไหวจริงๆรับเรื่องเดียวมาตั้งแต่อายุ30แล้วนะ จริงๆทำเรื่องเดียวมาตลอดเลย ก็ช่องก็จะรู้เพราะว่าเราแบบมีปัญหาเรื่องหลังตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่า ก็ช่องเขาก็เข้าใจเราอะว่าเราทำงานแบบนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบเป็นคนรับงานเยอะแล้วก็ทำไม่รับละครแล้วไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ครับไม่ร้อยครับไม่มีใคร 100% แต่แค่ว่าเราจะไม่กลับมาแบบปวดขาลงขาชาอย่างเงี้ยจะไม่มีแล้วแต่ว่าก็ต้องระวังห้ามแบบยกของหรือว่า อะไรเอี้ยวหลังอะไรเงี้ยครับไม่ค่อยได้เตะแล้ว <laughs> เพราะว่าโควิดด้วยแล้วก็พอหายจากโควิดไป2 ปีก็เลย มาตีกอล์ฟแทนแล้วก็ชอบติดกอล์ฟไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยเอี้ยวเท่าไหร่เราก็ตีตัวตรงๆไปอะไรอย่างเงี้ย
save ตัวเองด้วยการเลี่ยงที่แบบอะไรที่แบบ
ถูกต้องถูกต้อง
ที่มันอันตรายอย่างนี้ใช่ไหม
คือจะตีแบบโปรก็ไม่ได้เพราะว่าโปรเขาจะใช้หลังเยอะแต่เราก็เลย ใช้แบบแขนหรือมือในการชดเชยแทนอะไรเงี้ยก็ช่วยไม่โดนหลังไงครับ
อัปเดตกันไปนะคะเรื่องผลงานด้วยนะคะเรื่องที่มีการแบบว่าอุปถัมภ์เด็กๆด้วยนะ10 กว่าคนต่อปีเลยนะคะผ่านโครงการคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญค่ะตอนนี้เรื่องสุขภาพหมอนรองกระดูกตั้งแต่ที่บอกว่าเคลื่อนตั้งแต่ตอนนั้นบอกว่ายังไม่กลับไปเตะบอลแน่นอนเป็นกีฬาเป็นแบบมาตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เพราะเวลาที่ถ่ายทำละครบางเรื่องเหมือนภาพยนตร์น่ะที่ผ่านมานะคะสำหรับบุพเพ2เนี่ยเขาบอกเขา
อืม เออ
save ตลอดเลยนะ
เนาะ
คะเป็นห่วงสุขภาพละกันเพราะฉะนั้นคุณโป๊ปนะคะระมัดระวังด้วยแล้วก็รอติดตามผลงานนะคะพรหมลิขิตแอบยากเพราะว่า3 character ไง
โอ้เล่นเป็นสามตัวละครเลย
3 ตัวละคร3 character ก็จะยากนิดนึงแต่ว่าทุ่มเทเต็มที่นะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็รอติดตามด้วยละกันค่ะ
อ่ะ